026786761 นะคะแล้วก็ส่ง
61
SMS มาค่ะ 4230777 ตอนนี้เปิดสายแล้ว
ครับ
รีบโทรมาเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรเนี่ยพิมพ์เอาไว้ได้เลยในเพจตอนนี้ที่มีการไลฟ์อยู่นะคะหลายท่านเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วพี่ณรงค์พี่นโนไทยพี่เทิดนะคะ
ถามได้เลยนะครับ
พี่นโนไทยถามบอกว่าเหรียญพ่อแพ้วัดกำแพงแสนรุ่นแรกนิยมราคาเท่าไหร่คะ
ปู่แพ้วนะครับ
พ่อแพ้ว
รุ่นแรกก็ยังอยู่หมื่นต้นๆอยู่นะครับ
หมื่นต้นๆขอสายแรกเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
หลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุง08เขาเล่นกันไหมฮะ
ไม่ค่อยเล่นหรอกครับ
เล่นกันแพงไหมฮะ
ไม่แทบจะไม่ค่อยมีราคาเลยนะครับ
อะ ไม่มีราคา
แทบจะไม่ค่อยเล่นกันเลยครับ
อะแล้วหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านมีไอ้มังกรคู่เนี่ยเขาเล่นกันแพงไหมฮะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เหลือหลักพันนะครับ
อะไรฮะ
เหลือหลักพันนะครับคุณอา
ครับ
ครับ
แล้วลูกไข่อะมันมีลูกไข่องค์หนึ่งอะ
ต้องดูว่ารุ่นอะไรส่วนใหญ่
คล้ายๆคล้ายๆที่อาจารย์ลายมาเนี่ยเป็นลูกไข่อะ
มันมีหลายรุ่นนะ
เป็นเนื้อทองแดงนะ
มันถ้าเป็นรุ่นนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับ 700-800 1,000 อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเหรียญเงิน
หลักร้อยอะโอ้โหถูก และเป็น ข้างหลังเป็นพระพุทธเนี่ยแล้วเหรียญหลวงพ่อเอียเนี่ยข้างหน้าเป็น
แบบนี้ก็ 4,000 5,000
หลวงพ่อเอียข้างหลังเป็นพระพุทธเนี่ย เป็นองค์เล็กๆหน่อยอะ
มันมีหลาย
เล่นกันเท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่หลักร้อยครับ
หลักร้อยหมดเลย
ใช่ครับผม
อืม
และไอ้ หลวงพ่อเงินเป็นรุ่นสุดท้ายได้เงินแพงไหมครับ
หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายก็ 2-3 พันครับ
2,000
เมื่อก่อนมัน 5-6-7 พันน่ะ
อ๋อ
ครับตามสภาวะเนาะ
ใช่
เริ่มขอคำถามหนึ่งนะ
เชิญค่ะ
ครับ
ไพลีพินาศเหรียญเล็กๆอ่ะเหรียญเป็นปี2459 95ทองแดงเล่นกันเท่าไหร่ฮะแต่มันสวยน้อยหน่อย
มัน
<laughs> ประมาณ
ก็
60% น่ะ
60% ก็ประมาณ 20,000 นะครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่
ค
สวัสดีครับ
ะค่ะ
รับครับสวัสดีครับ
ท่ากระดานวัดท่าเสาเมืองกาญเกตบิดฮะ
10,000 กว่าบาทครับ 10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะคะ
พวกนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ
เนื้อตะกั่วสนิมแดงตอนนี้โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 026786761 รีบโทรมานะเวลาเหลืออยู่10กว่านาทีนะคะรีบโทรมาหรือว่าส่ง SMS มาค่ะ 4230777 นะหรือว่าพิมพ์คำถามมาได้เลยในเพจตอนนี้นะคะที่กำลังไลฟ์อยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยรีบโทรนะเดี๋ยวไปออกันตอนท้ายๆเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
อย่าไปออตอนท้ายๆนะ
นะคะเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะรีบๆโทรมานะ
มีจอบเล็กเข้าเอ้ยจอบใหญ่นะครับเข้าที่ร้าน แต่หน้ามันไม่ถูก
เป็นยังไงอาจารย์
น่าจะโอกาสแท้น้อยนะ
เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี2519พิมพ์ใหญ่ค่ะ
พ่ออี19นะครับถ้าเป็นทองแดง เดี๋ยว
อืม
เรียกมา
ค่ะ19อันนี้
19ทองแดงนะครับอยู่ประมาณสัก700-800ถึง 1,000นะแต่ถ้าเป็นเงินก็ประมาณ 3,000
ค่ะ อ่า
นวะก็2,000อย่างเงี้ยทองคำเป็นแสน
โอ้นะคะ
ทองคำแสนกว่านะครับแสนทอง
อันนี้ราคาลงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
อ่ะขอสายต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับจะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์รันครับ
ครับผม
อาจารย์รันครับผมส่งรูปพระไปให้อาจารย์รันดูเมื่อวันที่31ให้ลูกชายถ่ายรูปไปอาจารย์รันได้ดูแล้วรู้สึกเป็นไงมั่งครับ
จำไม่ได้ดิ
จะใช้ชื่อว่าอะไร
ได้สิครับ มีพระสมเด็จ5 องค์แล้วก็ ปิดตาหลวงปู่ทับวัดอนงอ่ะ
ให้ลูกชายส่ง
มีกาบหมากอยู่ตรงกลางอ่ะ
แม่มันองค์ไหนนอมันส่งมาแบบหลาย
ส่งไปเมื่อวันที่31ที่ผ่านมานี่แหละราวๆ
ใช้ชื่ออะไร
บ่ายโมงครึ่ง
ลูกชายชื่ออะไรครับ
ลูกชายชื่อยอดครับ
นั่นนี้เดี๋ยวคุ้นตาอยู่ชื่อยอดใช่ไหม
ครับผม
ยอดเยี่ยมแป๊บหนึ่ง
ส่งมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เหรอคะ
วันเสาร์ครับ
อ๋อวันเสาร์
เสาร์31 พฤษภานะครับ
เดี๋ยวนะ มันเยอะมากเลย
อืม
ราว บ่ายโมงครึ่ง
อืม
เดี๋ยว หลัง4 โมงเย็นไปแล้วนะคุณอาโทรเข้าเบอร์ส่วนตัวผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ ต้องไปไล่ดูก่อนมันเยอะมากนะครับไลน์วันหนึ่งแบบโอ้โห
เบอร์โทรศัพท์
ลูกน้อง ลูกน้องมันก็ดูไม่ทันนะ 2-3 เครื่องอ่ะ
อืม อ่ะคุณอายังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ไหมครับ
เพ ราะว่า แบบดูแล้วอะแล้วก็เฉยไป
อ๋อแสดงว่าดูแล้ว
อ๋อโอกาสเกสูงนะอย่างนั้นน่ะ เอาอย่างนี้ให้เขาส่งเดี๋ยวหลัง4 โมงเย็นคุณอาโทรหาผมแล้วให้ลูกชายคุณอาเนี่ยส่งสติกเกอร์มาหาผม1ตัวนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นคนแรกเลย
ตอนเวลากี่โมงนะครับ
เอา5 โมงครับ5 โมงเย็นวันเนี้ย
5 โมงเย็นให้ลูกชายส่งสติกเกอร์เหรอครับ
ครับแล้วคุณอาโทรเข้าเบอร์ส่วนตัวผมได้เลย
อ๋อ
ครับ
5 โมงเย็นวันเนี้ยนะ5 โมงเย็นประมาณ5 โมงเย็นพอดีพอดีเลยปะ
ครับครับผมครับ
อ๋อ แต่คล้ายๆเหมือนมีคนดูแล้วอะมีลูกชายบอกว่ามีคนดูแล้วแต่แบบเนี้ยเฉยไปก็อยากจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย
ลงมาดูภาพที่ร้านหน่อย
อืม ค่ะ มีคนดูแล้วเปิดดูแล้ว
ครับ โอ้โหวันนี้ที่ร้านอีลุงตุงนางกันเลย
อ่า
มีคนเปิดดูแล้วโอกาสเก๊ก็สูงนะผม
เหรอครับแล้วให้ผม ให้ลูกชาย ให้ลูกชายทำอะไรนะ
ส่งสติกเกอร์ครับ
ส่งสติกเกอร์
สติกเกอร์ในไลน์เขาจะมีตัวการ์ตูนอยู่ถ้าส่งมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นคนแรกเลยแล้วก็จะดูให้ได้เลยนะครับ
อ๋อให้ส่งสติกเกอร์เป็นลายการ์ตูน
ใช
แล้
่
วผมก็โทรหาอาจารย์รันอีกเบอร์ส่วนตัวตอน5-6 โมง5 โมงเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับโทรถามได้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เหรียญหลวงพ่อสวงเล่นดินค่ะราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นไหนอ่ะ
มีหลายรุ่นไหมอาจารย์
โอ้มีหลายรุ่นนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกในหลักหมื่นนะครับ
เหรอ ถ้าเป็นรุ่นแรกหลักหมื่น
10,000 ถึง30,000บวกลบนะครับ
อืมรุ่นแรกนะคะ นะคะส่งข้อความมาได้เลยนะคะแล้วก็ คุณแม่บุญเรือนค่ะเนื้อผงพิมพ์นาคปรกราคาเท่าไหร่คะ
แล้วผม10,000 กว่าบาทครับ
เนื้อผง10,000 กว่าบาท
ใช่
อ่าฮะอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นไหนนะอาจารย์
มันมีหลายรุ่นนะมันมีพุทโธน้อยเขาไม่ได้มาเรียกรุ่นมันรุ่นเดียวกันนั่นแหละเขาเรียก
อ๋อรุ่นเดียวกัน
แต่ละวัดแต่ละวัดก็จะพิมพ์จะไม่เหมือนกัน
อืม
บางวัดก็ออกเป็นพุทโธนะครับยันอรหังมั่งยันในนี่มั่งเนี่ยนะครับ
ค่ะนะเปิดสายอยู่นะคะ 026786761 นะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าส่ง SMS แบบนี้ค่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ผมสาธุ ขอสอบถามพระเนื้อผงของหลวงปู่ทิมวัด ละหารไร่พิมพ์ปุ้มปุ้ยเล่นราคาอะไรครับท่านครับ
เนื้อผง เป็นปิดตาเหรอครับ
ต้อง
ครับผม
เนื้อผงปิดตา ปิดตาเนื้อผง เอ๊ะเป็นแบบไหนเนาะ
ใช่ครับท่านครับ
ถ้าเป็นปุ้มปุ้ยเนี่ย ปิดตาปุ้มปุ้ยมันจะเป็นนวะซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวนะ
พิมพ์ปุ้มปุ้ยครับท่าน
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ส่วนใหญ่มันจะเป็นนวะนะครับเนื้อผงนี่ผมไม่รู้จริงๆว่ามีไหมนะครับ ปุ้มปุ้ยอ๋อไอ้ที่มีจุดอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะ
ปิดเสียงทีวีหน่อยได้ไหมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับใช่ครับท่านครับ
อ่ะปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะเพราะว่าเสียงมันจะดีเลย์มันไม่เท่ากัน
แบบนั้นมันไม่ค่อยเล่นกันนะมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อืม
นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเล่นเป็นปุ้มปุ้ยที่เป็นเนื้อนวะโลหะมากกว่านะครับ
อืม
นะอย่างนั้นน่าจะอยู่หลักพันไม่กี่ตังค์หรอกแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นพวกนวะโลหะองค์เล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกปิดตาปุ้มปุ้ยหลวงปู่ทิมนะครับถ้าเป็นองค์เล็กๆอย่างนั้นเนี่ย องค์หนึ่ง 7-8 หมื่นนะครับ
อืม ค่ะ
นะ
โอเค
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเขาคงได้ยินแหละเพราะว่าเสียงมันคงสะท้อนไปอีกทีนึง
นะคะ อืม <laughs> ก็เวลาโทรเข้ามาต้องปิดเสียงโทรทัศน์อยู่นะคะ
เวลาโทรเข้ามาแล้วก็ต้อง
ถ้าเกิดดูอยู่
ปิดเสียงทีวีนิดนึงนะครับ
ไม่งั้นคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่งั้นเราสนทนากันไม่รู้เรื่องนะครับ
รอกันไปรอกันมาราคาเหรียญ25ศตวรรษค่ะเนื้อเงิน
เนื้อเงินอยู่หลักแสนนะครับอยู่แสนต้นๆครับ
ค่ะเนื้อเงินหลักแสนแสนต้นๆนะคะอ่ะโทรมาได้เลยค่ะเหลือเวลาอีก5นาที
ครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ
นะคะเหลือ5 นาทีนะคะ 026786761นะคะหรือว่าส่ง SMS มาแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะเหรียญหล่อปิดตาหลวงพ่อห้อยใช่ไหมอาจารย์
วัดหอมเกร็ดนะครับสวยๆนะครับสตาร์ทกันตั้งแต่
นครปฐม
50,000 ถ้าสวยนะ
อืม
เก่งนะครับองค์เล็กๆนะครับหลวงพ่อห้อยวัดหอมเกร็ดนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบ
พระนท
สัก 50-60%
50ก็หลักพันเลย 8-9 พันนะครับ
อ๋อ นะคะ อ่ะส่งข้อความมาได้เลยนะคะ 4230777 แบบนี้นะคะหรือว่ารีบๆโทรมานะคะ
777
026786761 นะคะโทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ
ครับ
นะอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอาจารย์เมื่อสักครู่เห็นอาจารย์พูดค้างอยู่เกี่ยวกับเรื่องพระที่ร้าน
ถ้ามาเข้าที่ร้านไง
อ่ะขอสายต่อไปก่อนเลย
ก็ซื้อได้หลายชิ้นอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับไปหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดรุ่นสร้างศาลาการประเรียนมีเนื้อนาคนะครับ
ไม่แน่ใจนะเนื้อนาคเนี่ย อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ผมมีน้องๆสายจันทบุรีเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวผมสอบถามให้แล้วกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาตอบให้หรือไม่ก็เย็นนี้ถ้าอยากรู้เลยนะครับเย็นนี้ประมาณสัก 5-6 โมงเนี่ยโทรหาผมได้เลย เดี๋ยวยกหูถามให้นะครับ
ครับขอบ
ผมคิดว่าน่าจะมีนะ
คุณครับ
ให้ชัวร์ถ่ายรูปมาดูนะครับเพราะปกติเนื้อนาคเนี่ยสีเขาจะไม่เหมือนคนอื่นสีเขาจะออกชมพู แบบพิงโกอ่ะ
อืม
ออกชมพูชมพูจะแดงก็ไม่แดงจะชมพูก็ไม่ชมพูเขาจะออกแบบ สองอย่างรวมกันนะ ละเลื่อละเลื่อนะเนื้อนาค
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
ยังอยู่ไหมคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินหลวงปู่ทิมปี18เนื้อทองแดงค่ะ
เนื้อทองแดงเอาแบบพระสวยเลยนะ30,000บวกลบ
30,000บวกลบ
ครับผม
นะอ่ะส่งข้อความมาได้เลยเหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะรีบๆโทรมาได้เลยนะคะ นะอ่ะพ่อเกษมค่ะกองพันลำปาง
แสนบวกลบสำหรับพระสวยนะครับ
ค่ะสำหรับพระสวยแสนกว่าตอนนี้ราคาลงไหมอาจารย์อย่างพ่อ
ไม่ก็ ทรง
หรือติดลมบนไปแล้ว
ทรงอยู่ก็ติดลมบนจริงแต่ว่าราคาค่อนข้างจะซื้อขายยากนิดนึง แล้วแต่สภาพ
แล้วแต่สภาพ
นะ ใช่มันมีตั้งแต่แสนต่ำแสน เลยแสนอย่างเงี้ย
ค่ะนะคะรีบๆโทรมานะเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะคะเมื่อสักครู่เห็นอาจารย์ดูพระอยู่ที่ร้าน
ไม่น่าแท้นะครับจอบเล็กพิจารณาและดูรูปแล้วนะครับ
เหรอ ไม่ใช่
น้องส่งรูปมา
อ๋อ
แหมใกล้เคียงเลยได้เสียว
<laughs>
มีแต่รางวัลข้างเคียงแล้ววันนี้
ไม่ตรงใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โสธร2508หน้าใหญ่
08หน้าใหญ่ 2,000 นะครับ
2,000 นะคะเมื่อกี้เขาเอาพระมาให้อาจารย์ดูเยอะเลยเหรอ
ก็
มีเป๊ะมั้งไหมคะ
มีทั้งเหล้าเก่าทั้งอะไรด้วยก็ได้ซื้ออยู่2 วันแล้วซื้อเหล้ามา2
อ๋อ
วันแล้ว
ฮะ
เหล้าเก่า
อ๋อเหล้าเก่าอ๋อสุรา
ใช่
สุรา
เราซื้อทุกอย่าง
นะคะ
เบญจรงค์เบญจลึง
<laughs>
ซื้อหมดอ่ะ
นะเหรียญหลวงพ่อธรรมจักร มีกี่รุ่นเนื้อทองแดงราคาเท่าไหร่
มันก็จะมี2แบบนะครับมีแบบหล่อนะหล่อโบราณแล้วก็แบบปั๊มนะครับหลักแสนทั้งคู่ นะครับ มีหลายรุ่นนะ
มีหลายรุ่นเลย
เพราะที่วัดหลวงพ่อเขาทำมาทุกปี
ค่ะ
หมดแล้วก็ทำใหม่มีวาระสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเวลาทางวัดต้องการปัจจัยเขาก็จะสร้าง นะครับมีหลายรุ่นมีหลายรุ่นนะครับ
ก็เลย ทำให้มีหลายรุ่นพอหลายรุ่นอย่างนี้ราคาก็ไม่ได้โดดป่ะอาจารย์
รุ่นแรกสวยๆทองคำหลายล้านนะ
โอ้โห
<laughs> ว่ากันเป็น 10นะครับ
อ๋อ ว่ากันเป็น10 ล้าน นะคะโทรมาตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะคะ
นะครับ แพง นะครับ
ยังไงแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะคะดูมาเจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาเดียววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วเหรอ ครับ
หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำถามทุกๆการแชร์ด้วยกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันพุธเวลาเดียวกันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ